สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 1029 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 พี่ๆลองดูได้เลยครับพี่ครับเบอร์นี้ครับพี่ๆ 0962594093 เบอร์นี้เบอร์เดียวครับพี่ๆครับทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้เลยง่ายๆกับเบอร์นี้นะพี่เนาะหรือจะ add ไลน์ง่ายๆครับพี่ๆครับสแกน QR code นี้ครับพี่ๆถ่ายรูปไว้เก็บไว้ครับพี่ๆครับแล้วสแกน QR code นี้เพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้ง่ายๆได้เลยนะครับพี่ๆครับและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีที่จะให้บริการครับพี่ๆแล้ววันนี้ครับพี่ๆครับพระประมาณนี้พี่ๆ40รายการมีเหมือนเดิมครับพี่ๆครับเนื้อดินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อเครื่องรางของขลังครบถ้วนครับพี่ๆราคาวันนี้แบ่งปันเบาๆพี่ๆครับเดี๋ยวน้องบอกราคาให้ฟังครับพี่ๆครับนี่ฟังกติกากันก่อนพี่ๆกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพักกันไปครับพี่ๆครับแล้ววันนี้เน้นย้ำเลยครับพี่ๆต้องไวนิดนึงครับพี่ๆครับเพราะวันนี้ราคาเบาๆพี่ๆพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่เนาะวันนี้ครับพี่ๆครับบอกไว้เลยดีกว่าพี่ๆครับ40รายการของวันนี้40รายการบนถาดแดงใบนี้ครับพี่ๆครับเอาองค์ละ300บาท องค์ละ300บาทเท่านั้นนี่คือโปรโมชั่นสำหรับวันนี้ครับพี่ๆครับ ต้อนรับวันเสาร์วันเดือนสุดวันเสาร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วครับพี่ๆเราจะเข้าสู่เดือน เมษาแล้วนะพี่น้องมีนะครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆวันนี้40รายการบนถาดแดงใบนี้พี่ๆองค์ละ300บาทพี่ๆเลือกเอาเลยนะพี่น้องชอบองค์ไหนใช่ตรงองค์ไหนรีบจัดไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะไม่มีดราม่าเนาะพี่น้องเพราะว่าผมคาดว่าน่าจะชนกันหลายเจ้าเลยครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนครับพี่ๆครับประมาณนี้ครับพี่ๆแล้วลองดูครับพี่ๆครับวันนี้พระประมาณนี้40รายการพี่ๆครับแต่ก่อนจะเริ่มต้นรับชมพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเฮงดีพระบ้านด้วยครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่และพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับนี่หรือถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้กดติดตามไม่เป็นนะพี่น้องเรามาเจอกันทุกๆวันพี่ๆครับตี 5หรือ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่ครับพี่ๆครับวันนี้เย็นๆแบบนี้น้องจะไปไวนิดนึงครับพี่นะเย็นๆวันเสาร์แบบนี้น้องจะไปไวนิดนึงครับพี่ๆครับถ้าดูไม่ทันยังไงขออภัยด้วยครับพี่ๆก็พยายาม ลงรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะพี่น้องแบบนี้จะขอไม่ดึงเวลาไว้นานครับพี่ๆครับขอเสียเวลาพี่ๆขอเวลาพี่ๆสัก30นาทีเท่านั้นเองครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆแล้ววันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะนี่ครับพี่ๆครับแบบนี้ เริ่มต้นรายการแรกครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับพระคงลำพูนเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระกรุเก่าๆสวยงามดีพระสกุลลำพูนสวยครับพี่ๆครับองค์นี้สวยเลยพี่ๆโพเด้งๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเก่าดีสวยงามดีตลับพุก1ใบแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆสวยงามน่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อปานพี่ๆครับแบบนี้พิมพ์โบราณขี่ครุฑครับพี่ขี่ครุฑพิมพ์โบราณแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีองค์นี้ไม่ได้อุดผงนะครับพี่ๆครับต้องบอกว่า องค์นี้ไม่มีอุดผงนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเลี่ยมเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลี่ยมเดิมๆเก่าๆสวยงามดีขี่ครุฑแบบนี้เก่าดีสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆความเก่าความสวยแบบนี้มาเต็มๆครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆขี่ครุฑหลวงพ่อปานแบบนี้พิมพ์โบราณนะครับครับต้องบอกเป็นพิมพ์โบราณครับพี่ๆครับแบบนี้ไม่อุดผงครับองค์นี้ไม่ได้อุดผงเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระสมเด็จครับพี่ครับพระสมเด็จแบบนี้พี่ๆเป็นเนื้อผงผสมว่านครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อผงว่านแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเนื้อผงว่านบุด้วยหน้าเงินครับพี่ครับบุด้วยหน้าเงินแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สวยงามไหมครับพี่ๆครับนี่บุหน้าเงินพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสมเด็จเนื้อผงว่านบุหน้าเงินแบบนี้มาพร้อมตลับ1ใบพี่ๆเอา300 บาท สวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้ตลับ1ใบเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่4พี่ๆลองดูแบบนี้พระสมเด็จครับพี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้สวยนะครับพี่ครับองค์นี้สวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีเหมือนจะมีคราบกรุตรงไม่ต้องเหมือนจะมีคราบกรุเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้เห็นไหมครับพี่ครับนี่ในซอกแขนมีคราบกรุเกาะติดครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จครับพี่ครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ด้วยเนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่5พี่ๆยังดูนี่เลยครับพี่ครับพระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีจริงๆพี่ๆองค์นี้ลงกล้องได้เลยพี่ๆลงกล้องแล้วจะบอกได้เลยว่าเก่าจริงๆสวยจริงๆแบบนี้มีตลับให้1ใบครับพี่ๆครับมีตลับปุ๊กให้1ใบแบบนี้ไม่น่าเชื่อพี่ๆครับราคาวันนี้องค์เอาองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆราคาแบบนี้เบาจริงๆครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าเบาจริงๆพี่ๆนี่ลงกล้องแล้วจะบอกได้เลยว่าโอ้โหถูกครับพี่ครับแบบนี้ถูกเลยราคาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เอามาแบ่งปันกันครับพี่ๆครับนี่เลยเนาะพี่น้องแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่6พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ครับพระปิดตาพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อหลวงปู่ทองวราชโยธาครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเป็นพระเนื้อดินเนื้อผงแบบนี้ด้วยพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเป็นพระเนื้อผงแบบนี้มีความเก่ามีความบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับดูหลังยันพี่ๆนี่ยันเปียกนะครับครับเป็นยันตรียันเปียกแบบนี้แล้วเขียนว่าปู่ทองแบบนี้ด้วยพี่เนาะหลวงปู่ทองวราชโยธาเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับสมเด็จครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จเขาเรียกสมเด็จนักเลงโตพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่หลวงพ่อทาบก็บอกขึ้นพึ่งครับพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีสมเด็จนักเลงโตเป็นพระเนื้อผงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีด้านหลังจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบแบบนี้ครับพี่ครับรูปถ่ายหลวงพ่อทาบแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูดีพระเหรียญกันบ้างพี่ๆพระเหรียญครับพี่ครับนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนครับพี่แบบนี้2485สวยดีครับพี่ๆแบบนี้หน้าตายังติดคมชัดดีอยู่นะครับพี่ๆครับลองดูตรงพี่ต้องรายละเอียดถือว่าติดคมชัดดีครับพี่ๆครับเหรียญเสมาเหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้2485ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆแบบนี้หลังยันอกเราครับพี่ครับหลังยันอกเราครับพี่ครับแบบนี้พระพุทธชินราชอินโดจีนแบบนี้เอา300 บาท เหรียญอินโดจีนเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆสวยดี2485แบบนี้ไม่แพงพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อกันวัดพระญาติแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีทองแดงครับพี่ครับแบบนี้เหมือนจะเป็นการลงรักปิดทองด้วยอีกหนึ่งทีนะพี่ต้องแบบนี้เก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีพี่ๆหลวงพ่อกันวัดพระญาติแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยเอาไม่ใช่สิพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมพี่ครับขออภัยพี่ครับหลวงปู่เอี่ยมพี่ครับหลวงปู่เอี่ยมพี่ๆบอกเอ๊ะใช่เหรอ <laughs> หลวงปู่เอี่ยมพี่ครับหลังหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ครับพี่ครับหลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่พี่ๆชอบเบอร์ทุกทีเลยพี่ๆครับชอบจำสับสนกันครับพี่ครับแบบนี้ขออภัยด้วยพี่ๆหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะพี่ตั้งแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลังยันสี่ครับพี่ๆครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ครับสวยดีพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้วัดหนังครับพี่ครับแบบนี้เนาะพี่เนาะแบบนี้เก่าๆสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญสัตยาธิฐานนะพี่น้องสัตยาธิฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูสวยดีครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อโสธรน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเหรียญสัตยาธิฐานสัตยาธิฐานแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีพี่ๆหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับดูพี่ๆเส้นสายรายละเอียดนะพี่น้องพี่ๆน้องเส้นสายฝนขนแมวยังมีเห็นครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆผิวอาจจะเปิดๆไปบ้างพี่ๆครับแบบนี้ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยพี่ๆโดยรวมน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ครับโดยรวมน่ารักน่าใช้ดีเหรียญหลวงพ่อโสธรแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่11พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆแบบนี้นี่เหรียญโล่ใหญ่ครับพี่ครับเหรียญโล่ใหญ่เหรียญอาร์มใหญ่แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าหลวงปู่ดูหรือเปล่านะครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูหรือหลวงปู่ศรีวัดสแกแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเป็นเหรียญอาร์มเหรียญโล่แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็น ปะหน้าด้วยเป็น พระพรหมพรหมสี่หน้านะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับพระพรหมพรหมสี่หน้าแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เอา300 บาท ราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆแบบนี้โอ้โหดูเป็นแบบเขาเรียกอะไรพี่ๆปิดน้องพี่น้องปิดหมุดปิดหน้าแบบนี้ครับพี่ครับนี่ครับเป็นงานหน้ากากแบบนี้พี่ๆสวยดีเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่12พี่ๆอันนี้เหรียญหลวงพ่อกันพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญกลมพี่ๆครับเหรียญกลมพ่อกันแบบนี้พี่ๆเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีหูห่วงเดิมๆครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ห่วงเชื่อมนะพี่นะห่วงเชื่อมครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆมีความเก่ามีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อกันพี่ครับลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ๆลงรักปิดทองสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูได้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ครับเนื้อทองแดงเก่าดีและสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ครับหลวงพ่อกันวัดพญาตแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเหรียญพุทธนิมิตครับเหรียญพุทธนิมิตกรุงมันทะเลแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดี2471ครับพี่ครับ2471แบบนี้สวยๆเลยพี่ๆครับทองแดงรมดำครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆครับที่ระลึกหลวงพ่อพระครูสังฆภา วราหะน้องพี่น้องแบบนี้วัดเสาธงทองครับพี่ครับวัดเสาธงทองแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีจังหวัดลพบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองแบบนี้สวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่14พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีไหมครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่พระสังวรวิมลแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆขออภัยพี่ๆครับผมพูดผิดพี่ๆพระครูสังวรกิติคุณพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อเอียพี่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านน้องพี่น้องแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับขออภัยจริงๆพี่ๆครับพระครูสังวรกิติคุณแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยหลวงพ่อเอียต่อโค้ดอุหนึ่งตัวแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ครับนี่วัดดงชัยมันนะครับพี่ๆครับเหรียญนี้ออกวัดดงชัยมันพี่ครับแบบนี้สวยดีพี่ๆแบบนี้เลยพี่ๆจังหวัดปราจีนบุรีแบบนี้ครับพี่ครับปี2520สวยงามดีน่ารักดีครับพี่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านแต่ออกวัดดงชัยมันนะครับพี่ครับเหรียญนี้สวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญปี2500หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่ๆครับทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆพระบ้านๆผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าผ่านการใช้งานมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้พระมงคลเทพมุนีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับปี2500ครับพี่ๆ5 ธันวาคมปี2500แบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้กรุงธนบุรีพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องธนบุรีฝั่งธนแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับมีความสวยงามมีความน่าใช้ดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่พระสังกัจจายวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานครแบบนี้หล่อโบราณคลาสสิกดีครับพี่ครับเลี่ยมเปิดหน้าครับเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆแล้วพี่ลองดูโลหะครับพี่ๆเก่าจัดๆเลยพี่ๆเก่าจัดๆเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระสังกัจจายแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆวัดปราสาทบุญญาวาสเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเนียมเอ้ยหลวงพ่อโบยพี่ๆครับขออภัยพระสมเด็จหลวงพ่อโบยครับพี่ครับสมเด็จปกโพหลวงพ่อโบยแบบนี้แล้วพี่ลองดูโลหะพี่ๆเก่าจัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องบอกว่าเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่ๆเก่าดีสวยดีหลังยันอาจจะเลือนหายไปแล้วครับพี่ๆครับหลังยันอาจจะเลือนหายไปแล้วครับพี่ๆแบบนี้แต่โดยรวมยังดูน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับโดยรวมน่ารักและน่าใช้ดีสมเด็จปกโพหลวงพ่อโบยวัดมะนาวแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับพระกริ่ง พระกริ่งนะพี่น้องอวโรเตสวนแบบนี้ครับพี่ครับพระกริ่งอวโรเตสวนแบบนี้สวยนะครับพี่ครับสวยดีพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีและเขย่าดังนะครับพี่ๆครับกริ่งดังฟังชัดครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีพระกริ่งอวโรเตสวนไม่ทราบที่ครับพี่ครับแบบนี้ เขย่าดังฟังชัดดีครับพี่ครับเขย่าดังฟังชัดดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เสมาพ่อไปครับพี่ๆครับเสมาพ่อไปแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีนะพี่นะบ้านๆพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับพี่ๆครับที่ระลึก2478แบบนี้ครับพี่ๆที่ระลึก2478แบบนี้เก่าดีและสวยงามดีโลหะนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะหล่อหนาๆแบบนี้ครับพี่ครับหล่อหนาๆแบบนี้เลยครับพี่ๆหล่อหูในตัวเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับหล่อเสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหล่อเสมาอีกหนึ่งรายการครับพี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่ๆเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับเหรียญนี้หายากนะพี่นะบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เจอแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับน่ารักดีพี่ๆอยู่ในเกณฑ์น่ารักและน่าใช้ดีบ้านๆครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ามีรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่อย่างนี้ครับพี่ครับบ่งบอกได้ถึงหลวงปู่สุขอย่างชัดเจนครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องพี่เนาะรอยจานแบบนี้ครับพี่ครับรอยจานหลวงปู่สุขแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าแบบนี้หล่อโบราณครับพี่ครับแบบนี้สวยดีเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปหล่อละองค์พี่ครับรูปหล่อละองค์หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีระบุว่าด้านหน้าเขียนว่าจันทร์นะพี่น้องด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนพี่ๆครับรูปหล่อลอยองค์แบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระบ้านๆเดิมๆพี่ๆครับต้องบอกว่าพระบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ไม่ควรพลาดพี่ๆครับเก่าจริงๆพี่ๆโลหะเก่าจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่น้องพี่น้องดูครับพี่ๆครับนี่พระหล่อเก่าหล่อโบราณคลาสสิกดีมีเสน่ห์ในตัวครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเป็นพระหล่อที่มีเสน่ห์ในตัวครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเหรียญหล่อเจ้าสัวครับพี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเก่าดีและสวยงามดีบ้านๆเดิมๆเห็นไหมครับพี่ครับนี่ผิวหิ่งๆได้มาอย่างนี้แหละครับพี่ๆครับต้องบอกว่าบ้านๆหิ่งๆได้มาแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หล่อเก่าๆหล่อหูในตัวหูปิงปิ้นๆแบบนี้เลยครับนี่พี่ๆหูปิงปิ้นๆแบบนี้เลยเก่าดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่นะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีส่วนใหญ่พระที่ก็จะหล่อช่อฉนวนนะพี่น้องหล่อช่อฉนวนด้านใต้ตูดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เราจะเห็นร่องรอยการตะไบเก็บช่อแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เอาไป300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่23พี่ๆลองดู23นะพี่ๆครับนี่เหรียญ10ทัศครับพี่ครับเหรียญหล่อ10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆปี12นะพี่ต้องถ้าจำไม่ผิด12หรือ16พี่ๆครับจำไม่ได้แล้วพี่ๆแต่น่าจะเป็น12นะครับพี่ๆครับผมคลับคล้ายคลับคาว่าเป็น12มากกว่านะครับพี่ๆถ้าผิดพลาดเรื่องปีพศขออภัยด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่เก่าแน่นอนพี่ๆครับนี่ปี12หรือปี16ก็ได้พี่ๆครับเก่าเหมือนกันพี่ๆลองดูแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะพระพุทธเจ้า10ทัศแบบนี้ครับพี่ครับพระพุทธเจ้า10ทัศแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆครับพี่ครับเนี่ยบ้านๆได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับเลี่ยมบ้านๆเก่าๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระสมเด็จ พระพุทธเจ้า10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสวยงามดีเขาระบุไว้อย่างชัดเจนนะพี่เนาะปี2512แล้วเขียนว่าหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันด้วยพี่ลองดูอย่างนี้น่าใช้ดีเอา300บาท ดูราคาเอามาแบ่งปันแบบเบาๆจริงๆครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะรายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเราดูเหรียญหล่อครับพี่ครับเหรียญหล่อครึ่งซีกหลวงปู่ทิมอิสริโกพี่ๆครับเก่ากึกเลยชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเห็นอย่างนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าไม่เอามาเนี่ยเสียดายแย่ครับพี่ๆไม่หยิบติดมาไม่เหมาติดมาเนาะพี่น้องแบบนี้ติดโอ้โหผมว่านอนไม่หลับนะครับพี่ๆครับอย่างเงี้ยโลหะเขาเก่าจริงๆครับพี่ๆโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกสวยงามดีแบบนี้หล่อครึ่งซีกหลวงปู่ทิมน่ารักดีแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรูปหล่อลอยองค์พี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกพี่ๆรุ่นอย.แบบนี้แล้วไปเนาะรุ่นอย.แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีกระไหลเงินนะครับพี่ๆครับกระไหลเงินเขาระบุด้านหลังว่าอย.แบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ๆครับแบบนี้สุสานตะลักจังหวัดลำปางน่ารักดีครับพี่ๆครับกระไหลเงินพี่ๆต่อโค้ดด้วยนะพี่นะต่อโค้ดด้วยกระไหลเงินแบบนี้ต่อโค้ดครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆต่อโค้ดแบบนี้กอไก่ก็คือหลวงพ่อเกษมนั่นเองเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่26พี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้ครับพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้พี่ๆครับหล่อสี่เหลี่ยมน่ารักน่าใช้ดีพระบ้านๆหิ่งๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆร้อยเก็บตะไบทั่วเลยพี่ๆตามขอบเลยครับพี่ครับนี่เขาแทงตะไบนะพี่เนาะแทงตะไบเก็บทั่วหมดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆหล่อเก่าๆสวยงามดีน่าจะแบบเขาเรียกอะไรพี่เนี่ยน้องพี่น้องจะเห็นร่องรอยนะครับพี่ครับมีหล่อไม่เต็มบ้างอย่างเงี้ยพี่ๆเขาก็เลยแทงตะไบเก็บเพื่อให้แบบละเอียดน้องพี่น้องให้งานเนียนๆหน่อยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ครับนี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีชอบมากๆพี่ๆลองดูเนี่ยโลหะแบบนี้เก่ากึกเลยเอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรพี่ๆนี่ พระกิ่งหรือเปล่าน่าจะอุดกิ่งนะพี่นะอ๋ออุดกิ่งครับพี่ครับแต่ว่ากิ่งองค์เนี้ยพี่ๆเขาจะออกขัดๆนิดนึงครับพี่ครับเวลาจะพี่ๆจะนั้นพี่เคาะนิดนึงนะพี่เนาะเนี่ย พอพี่เคาะปุ๊บดังพี่ๆครับอาจจะมีแบบเหลี่ยมติดขัดนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อโสธรแบบนี้ครับพี่ครับปี2508พี่ๆสวยดีครับพี่ครับแบบนี้ใต้ฐานจุ่มสีแดงครับพี่ๆครับนี่ตอนพี่เนาะต้องเขย่าหน่อยครับพี่ๆครับ เนี่ยเคาะหน่อยพี่ๆเขย่าดังแต่ถ้าบางทีเข้าเหลี่ยมปุ๊บติดเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเขย่าดังพี่ๆแต่ว่าต้องแบบเคาะนิดนึงพี่ๆครับมีเหลี่ยมขัดๆนิดนึงนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรสวยงามดีครับพี่ๆครับพระกริ่งหลวงพ่อโสธรปี2508แบบนี้ครับพี่ครับแบบนี้2508สวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้อุดกริ่งแต่ว่ากริ่งมีขัดๆกันบ้างพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่28พี่ๆลองดูนี่หนุมานแบกแท่นหลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าน่าใช้สุดๆพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆบ้านๆเดิมๆได้มาแบบนี้แต่เสียทีนะครับพี่ครับองค์นี้พี่ๆถ้ามีรอยจานในราคาอุ้ยมีด้วยพี่ๆถ้าทำไมน้องตอนแรกน้องดูว่าไม่มีรอยจานนะพี่นะโอ้โหอย่างนี้ครับพี่ๆครับกำลังจะพูดเลยว่าถ้ามีรอยจานจะเอาสัก400-500พี่ๆแล้วมีจริงๆด้วยครับพี่ๆครับ ตอนแรกผมมองดูนะครับพี่ๆหรือผมจำผิดองค์แล้วผมเอามาขึ้นมาผิดองค์หรือเปล่าแบบนี้แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ๆครับวันนี้เอาขึ้นมาแล้วแล้วบอกไปแล้วด้วยว่าวันนี้องค์ละ300 บาทก็ต้องอย่างนั้นเลยครับพี่ๆครับมีรอยจานนะพี่นะตอนแรกผมมองว่าไม่เห็นรอยจานเลยพี่ๆจริงๆบอกตามตรงเลยว่าไม่เห็นรอยจานครับพี่ครับตอนแรกลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆ หนุมานแบกแท่นแบบนี้ครับพี่ครับหนุมานแบกแท่นแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ 29 พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับนี่จอบเล็กองค์นี้จัดมากพี่ๆครับเนื้อหาจัดจ้านจริงพี่ๆลองดูแบบนี้ไม่อยากให้พลาดครับพี่ๆครับนี่แข้งตรงเลยพี่เนาะแข้งตรงเก่าๆเดิมๆหิ้งๆบ้านๆสวยจริงครับพี่ครับองค์นี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีหูปิงปิ้นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหูปิงปิ้นๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่ากึกเลยเนาะพี่น้องแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระจอบเล็กครับพี่ๆครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินแบบนี้สวยจริงๆครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับลองดูได้เลยแบบนี้ครับพี่ๆเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่30ครับพี่ครับนี่เลยพี่ๆบัว5จุดแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ๆครับนี่เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ครับเก่าๆและสวยงามดีเหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเขาเรียกอย่างนี้เลยครับพี่ครับนี่เจ้าของเดิมเขาเรียกไว้ใช้แบบนี้เด็กๆคล้องได้พี่ๆครับขนาดเล็กๆแบบนี้เอาไปให้เด็กๆคล้องดูเนาะพี่ๆเนาะวันนี้ครับพี่ครับนี่ปิดเทอมกันแล้วพี่ๆส่วนใหญ่เด็กปิดเทอมกันหมดแล้วนะครับพี่ๆช่วงนี้เด็กๆน้องๆหนูๆปิดเทอมกันแล้วพี่ๆครับเอาไว้ให้เด็กๆคล้องได้แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่น่ารักดีแบบนี้ครับพี่ครับหลวงปู่สุขบัว5จุดแบบนี้สวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินจอบเล็กไอจอบหลวงพ่อเงินออกวัดวังสำโรงครับพี่ๆครับเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูดิชอบโลหะแบบนี้กันไหมครับพี่ๆครับชอบโลหะกันแบบนี้กันไหมครับพี่ๆเก่าดีและสวยงามดีนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามมีความน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ครับเก่าๆคลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่ากึกเลยอย่างนี้นะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่จอบวัดวังสำโรงแบบนี้หล่อโบราณครับพี่ๆครับเอาไป300 บาทดูราคาสิครับพี่ๆเบาเบาเบาหวิวแบบนี้ครับพี่ๆลองดูได้เลยพี่ๆสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูได้เลยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆปั๊มซ้ำพิมพ์กลางครับพี่ครับหลวงปู่ทวดปั๊มเอ้ยขออภัยพี่ๆไม่ใช่ปั๊มซ้ำสิหน้าอาปาเช่พี่ๆครับแบบนี้อาปาเช่ครับพี่ครับแบบนี้สวยดีพี่ครับสวยงามดีอาปาเช่แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยน่าใช้ดีนะพี่นะขนาดกำลังพอดีพอดีแบบนี้ครับพี่ๆครับขนาดกำลังพอดีพอดีแบบนี้เลยพี่ๆอาปาเช่แบบนี้สวยงามน่าใช้ดีครับพี่ครับหลวงปู่ทวดพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดหน้าอาปาเช่สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยดีขนาดกำลังพอดีพอดีแบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ได้เล็กจนเกินไปไม่ได้ใหญ่จนเกินไปพี่ๆขนาดกันอย่างนี้เอาไปเลี่ยมขึ้นคอกำลังสวยเลยเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆพระปิดตาข้าวต้มมัดเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาข้าวต้มมัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับลงรักปิดทองนะพี่นะเป็นเนื้อเมกะพัดลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่ครับพี่ๆครับแบบนี้เมกะพัดเก่าๆเลยพี่ๆเมกะพัดเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับเห็นรอยจานนะพี่นะเนี่ยเห็นรอยจานอยู่นะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆรอยจานเต็มๆเลยครับพี่ครับแบบนี้รอยจานเต็มๆเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ครับนี่พระปิดตาข้าวต้มมัดแบบนี้สวยงามดีเป็นเมกะพัดแล้วก็ลงรักปิดทองครับพี่ครับลงรักปิดทองแบบนี้จุ่มรักปิดทองสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ๆลองดูแบบนี้รูปถ่ายนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยอาจจะดูแบบว่าเบลอๆนิดนึงนะพี่น้องเพราะว่าผมดูว่าเขาน่าจะโดนน้ำหรือเปล่าครับพี่แบบนี้นะพี่น้องลองดูแล้วกันนะพี่ๆนะแบบนี้อาจจะแบบไม่ได้คมชัดครับเพราะว่าเห็นไหมครับพี่ๆเนี่ยร่องรอยของสีอย่างนี้ครับพี่ๆครับน่าจะโดนความชื้นโดนน้ำมาหรือเปล่าพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับก่อนที่เขาจะไปเลี่ยมเนี่ยพี่ๆน่าจะโดนน้ำหรือโดนความชื้นมาหรือเปล่าแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นตัวเรือนแบบนี้ครับพี่ครับเป็นตัวเรือนแบบนี้แล้วก็เลี่ยมปิดทับไว้หนึ่งทีนะพี่ๆเนาะเลี่ยมกันน้ำไว้หนึ่งทีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีรูปถ่ายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ครับนี่ตัวเรือนแบบนี้แล้วก็มีรอยจานยันแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆอยากให้ลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีนะพี่นะรูปถ่ายสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับรูปถ่ายสวยๆเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆจิ้งจกแบบนี้ไม่ทราบที่ครับพี่ครับจิ้งจกไม่ทราบที่แบบนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ครับเป็นเนื้อโลหะพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีมีการต่อโค้ดแบบนี้ครับพี่ครับมีการต่อโค้ดคมๆตอกลึกมากๆครับพี่ครับต้องบอกว่าตอกลึกสุดใจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆตัวนะแบบคมชัดขนาดนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบที่นะพี่นะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่36ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ครับพระปิดตาเนื้อผงครับพี่ครับจุ่มลักแบบนี้พิมพ์พุงป่องหรือว่าพิมพ์พระสังกัจจายครับพี่ครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีพี่ๆลักเก่าๆสวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้ลักเก่าๆสวยงามดีพระปิดตาเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ครับสุดยอดพระปิดตาเนื้อผงเลยพี่ๆหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเก่าๆสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่37พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับนี่ชูชกไม้แกะครับพี่ครับชูชกไม้แกะแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆครับนี่ไม้เข้มๆไม้ดำๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีชูชกไม้แกะแบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะสายเครื่องรางครับพี่ครับสายเครื่องรางไม่ควรพลาดพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยเก่าๆลั่นๆแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆลั่นๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับนี่ชูชกแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ครับนี่พระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีองค์นี้สวยมากๆเลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆและสวยงามดีผงพุทธคุณครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆมีเม็ดดำเม็ดแดงให้เราเห็นนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับได้ความเก่าได้ความสวยงามดีครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่39ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดอยู่ในซองแบบนี้นะพี่เนาะขออภัยจริงๆครับพี่ๆค่อนข้างเก่าเรามองไม่ค่อยเห็นด้านในครับพี่ครับค่อนข้างเก่ามองไม่เห็นด้านในแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับน้องขออนุญาตอ่านตามซองเขาอย่างนี้แล้วกันนะพี่เนาะอันนี้ต้องเรียนตามตรงครับพี่ๆครับน้องก็เห็นเท่าครับที่เอากับที่พี่เห็นเลยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์กรรมการ2497แบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับอยู่ในซองเดิมๆแบบนี้ครับพี่ครับอยู่ในซองเก่าๆแบบนี้พี่ๆมองไม่เห็นด้านในครับพี่ครับแบบนี้ต้องขออภัยจริงๆพี่ๆมองไม่เห็นด้านในแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะเผื่อโดนอกโดนใจต้องใช้ใจมองนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูพี่ๆเอา300 บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่40พี่ๆลองดูตะกรุดดอกคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับแบบนี้ตะกรุดดอกคู่แบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับพี่ๆตะกรุดดอกคู่แบบนี้หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดคู่แบบนี้ครับพี่ๆครับเดิมทีนะพี่ๆผมเคยเจอบางทีเขาก็จะมีเหรียญมาด้วยนะพี่น้องแต่อันนี้ครับพี่ครับน้องได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆไม่มีเหรียญมาครับพี่ครับไม่มีเหรียญมาด้วยพี่ๆลองดูนะพี่นะแบบนี้ความสูงนะพี่นะแบบนี้อยู่ประมาณสักเนี่ยครับพี่ครับประมาณ1นิ้ว1นิ้วนิดๆนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเป็นตะกรุดคู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นชุดตะกรุดคู่พี่ๆไปหาเหรียญหลวงพ่อทองสุขใส่ครับไปหาเหรียญหลวงพ่อทองสุขของอย่างนี้ได้เลยพี่ๆแบบนี้ลองดูตรงพี่น้องเก่าๆสวยงามดีตะกรุดพ่อคั่งหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท บอกแล้วครับพี่ๆครับวันนี้พี่ๆราคาเดียวเลยพี่ๆ40 รายการวันนี้เอาราคาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ สัญญาณกิ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป EP 1029 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีที่ใช้บริการนะครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปให้ข้อมูลใดผิดพลาดไปน้องชายคนนี้กราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะพี่เนาะก็วันนี้ครับพี่ๆครับครบถ้วนแล้วขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนน้องและใช้บริการน้องเสมอมาครับพี่ๆครับขอบพระคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ๆช่วงนี้อากาศร้อนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆครับด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากน้องชายคนนี้เฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันนะพี่นะทุกๆวันพี่ๆครับตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านเผื่อมีวันไหนมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ครับพี่ๆครับถ้าเผื่อมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับพี่ๆครับอย่าลืมนะพี่ๆเนาะกติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงพี่ๆท่านใดปิดก่อนได้ก่อนเพราะว่ายิ่งโปรโมชั่นพิเศษพิเศษราคาเบาๆแบบนี้ควรจะชวนกันหลายๆท่านครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ